คลิปนี้มีคำหยาบค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ หายไปนานมาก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 จริงๆ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาจากการประกอบร่างแล้ว คลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเป็น ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ได้ยินคำถามตลอดอยู่ในคอมเมนต์ว่าแบบพี่แชทหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหนหายไปเลย2 ปีเต็มๆนะคะ ซึ่งช่วงที่หายไปก็คือต่อสู้กับโรคซึมเศร้าสุดๆ <laughs> จะบอกว่ามันคือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก่อน ตั้งแต่คลอดเอเดนปุ๊บชีวิตดิ่งลงเหวแบบเหวที่ว่าแบบลึกสุดใจอยู่ตรงไหนดิฉันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะอยู่ก้นเหวแบบลึกแบบดิ่ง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 แบบไม่ไหวจริงๆแล้ว พอมันเป็นภาวะซึมเศร้าใช่ไหมคะ มันค่อยๆแบบ เหมือนจะบอกว่าความเป็นภาวะซึมเศร้าอ่ะมันค่อยๆก่อตัวแบบหนาขึ้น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 มาพอกหนาขึ้นหนาขึ้นจนมันกลายเป็น โรคซึมเศร้าคือ depressive หรือ depression วะ นั่นแหละ disorder ไปแล้วอะ คือจิตแพทย์วินิจฉัยมาแล้วว่าโรคซึมเศร้า ซึ่งนะตอนนั้นนะคะมันคือแบบมันปรับตัวไม่ได้กับเด็กเล็กคือถ้าใครที่รู้ว่าแบบการมีเด็กเล็กมันไม่ได้นอนมันไม่ได้กินมันไม่ได้ทำอะไรทั้งตัวมันแบบชีวิตต้องผูกกับไอ้มนุษย์ตัวจิ๋วที่ควบคุมไม่ได้อะ ไอ้นี่ก็ช็อกเลย ช็อกแบบปรับตัวไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ถูกไม่รู้จะทำตัวยังไง บ้านตอนนั้นมันก็คือบ้านที่แบบอึมครึมมืดมืดนึกออกปะ มันไม่มีแสง มันก็เลยเหมือนแบบระเบิดบึ้มขึ้นมา แล้วก็เป็นช่วงหนึ่งปีช่วงหนึ่งปีแรกคือหนักแบบหนักมากๆมากแบบมาก มากถึงขั้นว่าไม่อยากอยู่แล้ว คือฉันไม่อยากอยู่แล้ว ในหัวนี่คือแบบ จะเอาท่าไหนดีอ่ะคือคิดแบบนั้นว่าแบบ จะเอาท่าไหนดี จริงๆหมอก็ถามนะว่าแล้วอะไรตอนนั้นที่มันหยุดไว้ลูกเหรอ เป<laughs> ล่า ไม่ใช่ลูกค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถึงฉันไม่อยู่อ่ะ พี่ก๊อฟดูแลเอเดนได้ดีมากๆแน่ๆ แต่ณตอนนั้นสิ่งที่หยุดไว้คือ กลัวทำแล้วไม่ตาย คือถ้าทำแล้วมึงไม่ตุยเนี่ยพิการกว่าเดิมเนี่ยเหี้ยกว่าเดิมนะคะ ก็เลยแบบ หยุดไว้คือถ้าจะทำต้องมั่นใจแล้วว่าสำเร็จจริงณตอนนั้นคิดแบบนั้นเลย แล้วก็เลยเข้าใจว่าไอ้อาการดิ่งที่มันควบคุมไม่ได้มันไม่มีสาเหตุใดๆอ่ะ แม่งจริง แบบเหี้ย กูไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นคือ SOS แบบ พยายามส่งสัญญาณ SOS ไม่มีใครเข้าใจ อีพี่ก๊อฟที่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ก็คือแบบไม่ get คืออะไร มันก็เลยทำให้เหมือนแบบมันยิ่งทะเลาะกันใหญ่โตอะไรเงี้ย กลายเป็นแบบปัญหาที่มันควรจะมีแค่โรคซึมเศร้าอ่ะ มันกลายเป็นปัญหาครอบครัว คือแบบตีกันหยุมหัวแบบสู้สุดใจ หยุมหยุมจริง อีนั่นก็หยุมกลับนี่ก็ไม่ยอม มันก็เลยแบบ ไม่รู้จะยังไง คือเราพยายามส่งสัญญาณไปแล้วว่าแบบ ไม่ไหวแล้วนะ แต่ด้วยความว่าอารมณ์ว่าแบบเขาเป็นคนวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เขาไม่เข้าใจอ่ะ จน เหมือนแบบ กูรักษาตัวเองก็ได้วะ จุดนั้นคือไม่ไหว พบแพทย์แบบทีๆเลยค่ะ2 อาทิตย์กินยาแบบ2 อาทิตย์2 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 อาทิตย์ <laughs> จะบอกว่าใครที่เป็นอะ ไปหาหมอนะ ฉันเข้าใจทั้งหมดเลยอะว่าแบบ process ในหัวแม่งควบคุมเชี่ยอะไรไม่ได้เลยอะไรที่เคยควบคุมได้คือควบคุมไม่ได้ ตอนนั้นที่คิดว่าตัวเองไม่หนักแบบเฮ้ยบ้าจะเป็นโรคซึมเศร้าหนักขนาดนั้นได้ยังไง อยู่ดีๆก็ร้องไห้ คืออยู่ดีๆอะแค่คำพูดหนึ่งประโยคที่มันแบบจึกเข้ามา น้ำตาไหลพรากพรากพรากคือการกอดเอเดนร้องไห้คือเป็นเรื่องปกติของดิฉันไปเลยตอนนั้น คิดดูแม่งเหี้ยขนาดไหนอะ มันไม่ไหวจริงๆอะ แล้วพอไปคุยกับหมอ คือการคุยกับจิตแพทย์อะก็เลือกจิตแพทย์ดีๆหน่อยนะหมายถึงว่าเลือกจิตแพทย์ที่แบบพอเข้าใจนิดนึงอะ เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนแชร์กับเพื่อนว่าเฮ้ย แบบ ทำไมมึงหาแล้วมึงดูแย่กว่าเดิมวะ <laughs> มันจะมีเพื่อนที่คลอดใกล้ๆกันนึกออกปะ แล้วมันก็เลยรู้ว่าอ๋อหมอที่ไม่เก็ตกับตรงเนี้ยก็มีอยู่บนโลกด้วยป่ะ ขอไม่บอกไม่เอ่ยชื่อใดๆแต่คุณหมอที่ฉันหาเนี่ยคือเข้าใจทุกอย่าง หมอก็แบบตอนนั้นหมอถามหมอเลยนะว่าหมออาการหนูหนักขนาดไหนเนี่ย แบบสเกล1 ถึง 10 1คืออ่อนๆ10คือพร้อมตุย หนูอยู่สเกลไหน คำตอบหมอช็อกมาก หมอบอกผมว่าคุณน่าจะอยู่ประมาณ7 ถึง 8แล้วอะหนูแบบ หนักขนาดนั้นเลยเหรอหมอแบบใช่ ในการแบบให้คะแนนตรงเนี้ยหมอไม่ได้ให้คะแนนจากแบบจากจุดต่ำสุดนะ แต่หมอดูว่า nature เราเป็นยังไง คนที่เคยเป็นคนแบบพูดมากพลังเยอะทำนู่นทำนี่แล้วอยู่ดีๆคุณแป๊กคุณร่วงขนาดเนี้ยมันหนักมากแล้วสำหรับคนที่เคยแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์สดใสอีอะ แต่สำหรับคนที่เขามานิ่งๆอ่ะแล้วเขาร่วงอ่ะเขาอาจจะ deep กว่าเราก็ได้แต่เขาอาจจะอยู่ stage 6ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่หมอวินิจฉัยนะคะ การคุยกับจิตแพทย์อ่ะมันเหมือนการไปนั่งระบายให้หมอฟังอ่ะแบบหมอมันยังไงดีอ่ะ เหมือนไปนั่งคุยนั่งระบายหาเพื่อนคุยแล้วก็ได้ยามา ซึ่งไอยานั่นอะ ว่าก็ว่าเหอะยาโคตรแพง ทำไมแพงจังอะหมอค่ายา10 เม็ด 2,000 กว่า อาจจะแล้วตัวยาด้วยนะคะแต่คือของฉันอะหมอพยายามเลือกที่แบบเอฟเฟกต์มันน้อยสุดซึ่งขนาดเอฟเฟกต์มันน้อยสุดแล้วอะกินไปก็ยังแบบคลื่นไส้จะอ้วกมันทำให้เราแบบไม่อยากกินอะ พอมันถึงจุดหนึ่งที่ ไม่อยากกินแล้วอะ ไม่อยากกินเลยเราก็เลยด้วยความว่าแชทอะ ศึกษาสาย spiritual มา นานแล้ว น่าจะประมาณแบบ 7-8 ปีที่แล้วอะที่แบบเริ่มมาเดินทางสาย spiritual สายพลังงานอะ มันก็เลยยังมีวิชาให้เราแบบพอดึงตัวเองขึ้นมาได้บ้างจากสาย spiritual พวกนี้ พอเราแบบหมอไม่อยากกินยา หนูค่อยๆลดยาได้ไหมทุกอย่างอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ ก็เลยคุยกับหมอว่าแบบอ่ะงั้นหนูขอรักษาตรงนี้ควบคู่กันไป หมอไม่ห้ามเลย หมอแค่บอกว่าอะไรที่มันไม่ clash กันเช่นอันนี้มันเป็นยาเคมีที่ปรับเคมีในสมองถ้าคุณไม่ได้เอาอะไรที่มันปรับเคมีในสมองเข้ามา clash กันหมอโอเค ซึ่งของฉันมันคือศาสตร์พลังงานมากๆคือ energy healing nature natural healing มาก ปรับทุกอย่าง อ๋อมันก็เลยแบบค่อยๆดีขึ้นนะคะ หมอก็เริ่มค่อยๆลดยาในการปรับอันดับแรกเลย <laughs> เอาตัวเองออกไปข้างนอกบ้านค่ะ คือ ไม่อยู่ในบ้านที่แบบอึมครึมทึมทึม ทุกวันต้องได้เจอแสงแดดม่านเปิดให้ยับร้อนไม่ร้อนไม่สน แต่อยู่ในบ้านที่ปิดม่านไม่ได้ แล้วก็เอาตัวเองออกไปแบบข้างนอกนี่คือแบบโยนเอเดนไปเลย <laughs> ช่วยไปดูแลทีใครก็ได้เหมือนเอาตัวเองออกมาค่ะเอาตัวเองออกมาจาก จุดที่เราแบบไม่โอเคอะ แล้วก็เริ่มแบบอ่ะไปออกกำลังกายเบาๆเดินเล่นตอนเช้าไปโยคะไปแบบกุ๊กกิ๊กตอนเช้าอะไรเงี้ย แล้วก็ฉันใช้หลายศาสตร์มากฉันบอกก่อนฉันใช้หลายอย่างมาก อันดับแรกที่คิดว่า work เลยนะคะคือ homeopathy homeo อ่ะมันเป็นศาสตร์แบบแพทย์ทางเลือกเลย
ซึ่งนอกจาก homeopathy อะค่ะแชทมีใช้ Bach's Remedy ด้วย แต่แชทรู้สึกว่ามันคล้ายกันมาก 2 อัน คอนเซปต์ของเขาทั้ง 2 อันนะคะ ก็คือโรคทุกโรคที่เกิดกับเราอะมันเกิดขึ้นจากอารมณ์ที่มันสะสมตกค้างอยู่ในร่างกาย แล้วมันก็ก่อให้เกิดมาเป็นโรคต่างๆ ทีนี้ใน Bach's Remedy อะค่ะเขาก็จะเชื่อว่า ดอกไม้ทุกชนิดบนโลกใบนี้ มีตัวยาที่สามารถรักษาอารมณ์แต่ละอารมณ์ได้ โฮมิโอก็จะกว้างกว่านิดนึงก็คือโฮมิโอบอกว่าทุกสสารบนโลกใบนี้ ที่สามารถนำมาสกัด แล้วก็เอามาเป็นตัวยารักษาแต่ละอารมณ์ได้ คอนเซปต์มันก็จะคล้ายๆกันค่ะ เวลาที่เขาให้เราอ่ะเขาก็จะเอาน้ำดอกไม้ต่างๆ น้ำสารสกัดอะไรพวกนี้ค่ะมาผสมผสมให้มันเหมาะกับอารมณ์ของเราที่มันเกิดขึ้น เพื่อรักษาอารมณ์นั้นๆ
ก็กินแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนแบบไม่รู้ว่าแบบ placebo หรือเปล่า ไม่รู้ว่าหลอกตัวเองหรือเปล่า แต่มันดีขึ้นเว้ย ก็รู้สึกว่าอันเนี้ย work ถ้าใครจะลองสาย homeopathy Bach's Flower Remedy มันคือแบบศาสตร์เดียวๆกันแหละ เดี๋ยวชัดทิ้ง contact ไว้ให้นะ หรือว่า message inbox มาที่เพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวชัดเอา contact ให้ รู้สึกว่าอันนั้นอะ work work เลย work จริง มันแบบ lift energy เราแบบ ฉันดีขึ้นนิดนึง คืออย่างน้อยมันขึ้นมาวันละนิดวันละนิดอะ มันก็โอเคแล้วอะคือณจุดนั้นที่มันอยู่จุดต่ำสุดอะค่ะ จะเป็นไม้จะเป็นฟางจะเป็นอะไรเหมือนเราอยู่แบบลอยคออยู่ในน้ำอะ จะตายแล้วอะจะเป็นฟางจะเป็นฟางเส้นเล็กๆเป็นไม้เป็นอะไรเอาหมดอะ เบอร์2คือ การปรับอาหารค่ะ จะบอกว่าจริงๆอะแชทไม่ทานมานานแล้วแหละ นมถั่วเหลือง เห็ด ยีสต์ 4 อย่างที่แบบงด แต่มันมีช่วงหนึ่งที่แบบ เหมือนให้นมลูกอะแล้วก็มีแต่คนยัดแกงเลียงแกงเลียงแกงเลียงมาให้กินอะแกงเลียงก็โหเห็ดบึ้บไปหมด มันก็เลยกิน ก็เป็นช่วงแบบแตกแถวอะอยากกินขนมปังกินพิซซ่ากินอะไรแบบเร็วๆอะ แล้วผลพอมันกลับไปกินใหม่แบบร่างกายมันก็ไม่โอเค ฉันก็เลยโอเคล้างบาง <laughs> clean detox งดของพวกนี้ที่แบบเคยงดอะก็คือกินให้แบบ healthy ขึ้นดูการกินดูโปรตีนกินผักกินอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ไม่กินเห็ดถั่วเหลือง นม อะไรกันนะยีสต์พวกยีสต์เนี่ยจะโดนล่อลวงง่ายเพราะว่ามันอยู่ในแบบขนมปัง ปาท่องโก๋ซาลาเปาพิซซ่าของชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็เลยแบบหักดิบไม่กินแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนร่างกายค่อยฮิวตัวเองขึ้นมาอันนี้คือ step ที่2 step ที่3ค่ะอันนี้จะบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้นะ มันคือ energy healing ถ้าใครเคยศึกษา energy แบบ energy healing เลยคือชัดเชื่อในการมีอยู่ของพลังงานทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงาน ไฟฟ้า ก็คือพลังงานอันหนึ่งถูกปะ คือเรามองไม่เห็นไฟฟ้าหรอกแต่ถ้าเราเอามือไปแหย่ปลั๊กมันก็ตุยมันก็ช็อตตุยเหมือนกันเพราะฉะนั้นฉันเชื่อว่ามันมีอยู่พลังงานทุกอย่างมีอยู่เหมือนไฟฟ้าเหมือนแรงโน้มถ่วงที่เรามองไม่เห็นแต่มันมี ชุดของ ActiSync เป็นฝั่งอเมริกาเป็นแบบพลังงานที่ดึงมาจากซอสข้างบน ซึ่งชอบแบบรู้สึกว่าอินกับพลังงานตัวนี้มากจนไปเรียนเป็นครู ไม่ได้สอนใครเอามาไว้แบบใช้กับตัวเองณวันหนึ่งถ้าพร้อมอาจจะออกมาสอนก็ได้ แต่มันเป็นชุดพลังงานที่ฉันชอบมาก เพราะมันคือการเคลียร์ energy ที่แบบตกค้าง นึกออกปะเราอยู่กับ energy ที่มันตกค้างมานานมากๆ ทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึกอะไรที่มันเก็บไว้ข้างใน มันคือ energy ที่มันค้างอยู่ในร่างกายของเราทั้งหมดเลย แล้วตัว ActiSync ก็คือเป็นตัวที่ แบบเคลียร์บ่อย <laughs> ช่วงนั้นแบบใกล้ชิดใกล้ชิดติดครูมาก ครูเปิด session คือเข้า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 แบบเคลียร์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 อะไรเงี้ย ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เหมือนกัน ในการแบบเคลียร์ body แล้วก็แบบสมอง เพราะว่า ด้วยความว่า nature ของแชทอะแชทเป็นมนุษย์ที่เอางานเป็นหลัก <laughs> เป็น working woman อะฉันอยู่เฉยๆไม่ได้อะแล้วในตัวของ ActiSync อะค่ะในเซตวิชาเขามันจะมีเซตวิชาหนึ่งที่เป็นการแบบ เขาเรียกว่า Happy CEO อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการ healing มาก แต่สำหรับแชทมันคือการ healing ตัวเองใน way หนึ่ง มันคือการแบบเหมือนเอาวิชา MBA มาโฮะกับศาสตร์ energy เป็นการแบบว่าเรานั่งเซตพลังงานเราว่าเราอยากได้ลูกค้าแบบไหน เราจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนให้แชทได้หลุดจากภาระความเป็นแม่เข้ามาในแบบโลกการทำงานที่ตัวเองแบบ ชินที่เป็น comfort zone ที่เป็นแบบอะไรที่เราแบบเราอยากอยู่โลกตรงนี้เหลือเกินอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ work มากสำหรับแชทแล้วก็ทำให้ณตอนนั้นนะถึงมันจะเป็นโควิดอ่ะ อันนี้ก็ส่วนตัวนะ ส่วนตัวอีกแล้วนะ พิสูจน์ไม่ได้นะ เชื่อว่ามันทำให้ แชทไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยใด คือคนอื่น นึกออกปะอีเวนต์มันจัดไม่ได้อะแล้วแชทเป็นฟรีแลนซ์ที่แบบมีชีวิตอยู่กับอีเวนต์อะ แต่แชทไม่เดือดร้อนเลยเพราะแชทมีงานเข้ามาตลอดช่วงโควิด แม้ว่าจะเป็นงานออนไลน์อีเวนต์ออนไลน์งานสอนงานอะไรในขณะที่แบบเพื่อนๆเงียบอีเวนต์เงียบ ดิฉัน happy ค่ะ ดิฉันโอเค ได้เงินไม่เท่าเดิม แต่ว่า ก็ คิดว่าแบบไม่ลำบากไม่เดือดร้อนอะไรเลย ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเงินเก็บ รู้สึกว่าแบบ ขอบคุณเทวดาขอบคุณพลังงานทั้งหมดที่แบบให้ดึงมาสู่วิชานี้ได้ เพราะเชื่อว่าถ้างานแชทกระทบแล้วเรื่องเงินมันกระทบอีกอะ แชทดิ่งกว่านี้แน่นอนแชทจะร่วงลงเหวกว่านี้แน่นอน เพราะอย่าลืมว่าค่าหาหมอแพงมาก หาหมอจิตเวชครั้งหนึ่ง5,000เธอ ครั้งหนึ่งนะต่อครั้งนะ เราคิดดูว่าเดือนหนึ่งหาหมอ1ครั้ง หรือว่าก็แบบ2ครั้ง เดือนนึงต้องมีแบบ10,000อะแล้วนี่ยังไม่รวมแบบการ healing อย่างอื่นที่แชท ทุ่มเทลงไปอีกนะ เดือนนึงแบบค่ารักษาของแชทอะมีประมาณแบบ 2-3 หมื่นได้อะ ในแบบการ healing ทั้งหมดพวกนี้เราลองคิดดูว่าถ้าไม่มีเงินอะ มันจะเครียดแบบเครียดมากๆอะ อีกอันนึงค่ะที่รู้สึกว่า work มากชอบมากคือ ขันทิเบต clearing กับ Tibetan bowl ขันทิเบตอ่ะเขามีความ firm มันจะแบบปึ้งแบบเหมือนเขาแบบตีครั้งหนึ่งแล้วแบบปึ้ง แล้วแบบ อะไรที่แบบมันแบบจักระทั้งเจ็ดที่มันไม่ flow อะค่ะมันก็จะแบบเหมือนดีขึ้น สำหรับแชทที่มัน work อันนี้คือเห็นเลยอะเหมือนพอแบบผ่านการแบบจบ session อะ เราก็รู้สึกว่า หัวโล่งหายใจโล่งแบบ เหมือนก้อนที่มันหนักๆอยู่ที่อกอะมันแบบมันโดนดึงออกไปแล้วอะ ซึ่งแบบอันเนี้ยมันสัมผัสได้เลยทาง physical ซึ่ง work มาก work จริงๆ ก็มาแชร์วิธีที่รักษาสำหรับแชทที่มัน work แล้วกันค่ะ อยากให้คนที่แบบกำลัง เจอเรื่องนี้อยู่อะจะเป็นคุณแม่ซึมเศร้าหลังคลอดจะเป็นซึมเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอความช่วยเหลือ SOS อย่าเก็บอะไรที่แบบดึงตัวเองขึ้นมาทำได้อะค่ะทำขึ้นมาแบบวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยอะ มันยังดีกว่าเราแบบค่อยๆปล่อยให้ตัวเองดิ่งอะ นึกสภาพเหมือนเราแบบ ลอยคออยู่ในน้ำอะ แล้วถ้าไม่พยายามช่วยตัวเองเลยอะ เดี๋ยวก็จะจมอะ คือสำหรับแชทการหาหมอการฮีลลิ่งต่างๆอะ มันเหมือนแบบ มีคนโยนห่วงยางมาให้อะมีคนโยนกิ่งไม้โยนโฟมว่ายน้ำโยนอะไรมาให้เกาะอะแต่ถ้าเราไม่ว่ายข้ามฝั่งเข้าไปเองอะ มันก็จะไม่ถึงฝั่งแล้วเราก็จะแบบติดอยู่กลางแม่น้ำกว้างใหญ่ตรงนั้นกลางทะเลตรงนั้นอะ ทรมานนะ แชทอยากให้ทุกคนนะคะถ้าแบบรู้ตัวว่าแบบมันมีอาการเล็กๆมีแบบสัญญาณเล็กๆว่ามันไม่โอเคอะ ไปหาหมอ ไปหาจิตแพทย์ หาแบบคนใกล้ๆที่เขาเข้าใจอะ เพราะว่าการที่คนใกล้ตัวไม่เข้าใจอะค่ะแม่งพัง แล้วก็แชทเข้าใจทั้งหมดเลยอะว่าแบบ คุณรู้สึกยังไงอะ บีบมือเลยอะแบบกอดแน่นๆเลยอะ คือแชทจะไม่บอกว่าแบบสู้ๆนะอีเหี้ยกูสู้อยู่กูสู้ทุกวันเลย <laughs> ขอโทษ แต่ว่า มันแบบ วินาทีที่แบบมันเป็นความคิดที่แบบชั่ววูบจริงๆอะ อยากให้ดึง ความชั่ววูบตรงนั้นอะ ตั้งสติอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมันพาเราไป มันไปง่ายมากจริงๆง่ายแบบง่ายมากๆจริงๆแล้วก็ ตอนนี้แชทหายแล้วนะคะไม่ต้องหาหมอแล้ว การที่กล้ามาแชร์กับทุกคนวันนี้เพราะว่าหายแล้ว ไม่งั้นทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้าแชท2 ปีที่ผ่านมาที่หายไป คือหายไปประกอบร่าง หายไปประกอบร่างจริงๆเราไม่สามารถมาแชร์ไม่สามารถมาแบบ ทำตัวเองแบบ ดีดาได้ไม่สามารถ acting ได้อีกแล้วณก่อนหน้านั้นเราอาจจะ acting ได้ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหวแต่ณจุดนั้นอะไม่ไหวก็คือไม่ไหว ทิ้งทุกอย่างเหมือนกัน แชททิ้งงานทิ้งธุรกิจของตัวเอง แบบทุกอย่างชะงักไปหมดแต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้แบบ เหมือน เป็นสตอรี่ก็ได้เป็นเรื่องราวว่า ถ้าคุณเป็น ฉันเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ลองเอาวิธีที่แบบแชร์ไว้อะเอาไปลอง มันไม่มีวิธีไหนที่ work ทั้งหมดสำหรับทุกคน แต่คุณต้องลองแล้วคุณต้องบอกตัวเองว่าอันเนี้ยมัน work กับฉันมัน work กับฉันตัวนี้มันดีกับฉันฉันชอบอันนี้ฉันไม่ชอบอันนี้ ที่แชร์คือฉันลองมาหมดแล้ว <laughs> แล้วก็สำหรับคนที่ใครที่แบบใกล้ๆตัวเป็นนะคะ คุณพ่อที่แบบคุณแม่มีภาวะเนี้ย จับมือเขาไว้แน่นๆนะ มันสำคัญมากจริงๆ คืออย่าแบบ ไม่เป็นหรอกไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเสียใจทีหลังแค่เพราะว่าแบบคุณมองอะไรข้ามไปบางอย่าง ใครที่แบบมีคนรอบตัวที่เป็นนะคะ จับมือเขาไว้แน่นๆเลยอะ แน่นๆแบบแน่นๆจริงๆอะ อีโรคเป็ดนี่ก็เอาจริงๆก็ไม่มีสาเหตุอะไรใดๆนะคะ คืออย่างเพื่อนแชทบางคนก็แบบกูไม่ได้ซึมเศร้าหลังคลอดแต่กูเป็นเพราะฉะนั้นแชทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งเกิดมาจากอะไรอะ แต่รู้แค่ว่า ถ้าเป็นอะ ทรมานชิบหายทรมานแบบทรมานอะ ทรมานเลย เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนนะคะแบบผ่าน เหตุการณ์ที่มันแย่ๆตรงเนี้ยผ่านไปได้ แล้ว เชื่อว่าชีวิตหลังจากที่คุณผ่านมาได้ค่ะ มันจะสดใสเหมือนเดิมเหมือนที่มันเคยเป็น มันจะสดใสโลกจะกลับมาสดใสเหมือนเดิม พระอาทิตย์จะกลับมาส่องแสงเหมือนเดิม ก็ ผ่านไปให้ได้ค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็ฉันกลับมาแล้วค่ะ <laughs> ยินดีที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย